สวัสดีนะครับโพซ้อนนะครับโพซ้อน เขาว่ามา แต่เผอิญนะฮะ มีพระมาให้พี่ๆพิจารณาว่าโพซ้อนซ้อนยังไงนะครับ เห็นฮะใบโพละเอียดยิบเลยนะครับใบชัดเจนนะครับใบที่ซ้อนนะครับ นะฮะ สังเกตเหลี่ยมหูนะครับสังเกตซุ้มนะฮะ นะครับ สังเกตลำตัว นะครับตัวกลมดิกเลยนะฮะสังเกต นะฮะล่องแขน นะครับมีหินนะฮะออกไม่รอดนะครับแค่หลายหนแล้วนะครับเลยยักไว้แค่นี้นะครับหิน คือกรุนะครับสังเกตซุ้มนะครับ นะฮะ คมนะฮะซุ้มเม็ดสุดท้ายจะแหลมนะฮะแหลมแล้วก็เป็นกลีบนะฮะ นะครับยกขึ้นนิดหน่อยปลายของซุ้มนะฮะสังเกตนะครับ พุทธศิลป์ของเขานะฮะง่ายๆแต่สวยนะครับดูเขาขีดซุ้มสินะฮะตัดเหลี่ยมซ้ายขวา นะครับเส้นข้างหูนะครับ เอามาให้พี่ๆได้ ดูนะครับว่าพระเนื้อดินนะฮะของพิมพ์พระรอดนะฮะเนื้อดินจะจัดเป็นยังไง นะครับองค์นี้เนื้อสวย นะครับ ธรรมชาติก็ สวยงามนะครับด้านหลังหน่อยนะครับ ด้านหลังนะฮะลายของนิ้วมือนะครับ เกลี่ยหลังพระรูป สรุปว่ารูปเหรอครับรูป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 ให้มัน เข้ารูปเข้ารอยนะครับนะครับ นะครับ พิจารณาธรรมชาติของพระกรุวัดมหาวันนะฮะพระกรุเนื้อดินนะครับ